สวัสดีจากประเทศโปรตุเกสค่ะ วันนี้เพื่อนสาวชาวบราซิลของเรานะคะ ก็ชวนออกมางานอีเวนต์อีกแล้วค่ะ ตอนนี้ที่ประเทศโปรตุเกสเนี่ยอากาศหนาวนะคะ แล้วก็เริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้ว แล้วช่วงที่อากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ เขาจะมีงานเทศกาลหนึ่งที่จัดประจำทุกปีค่ะ เรียกว่ามากุสตูนาคาซาแปลเป็นไทยนะก็คือกิจกรรมการอบเกาลัดกินกันที่บ้านค่ะ แล้ววันนี้ค่ะอันจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศงานนี้กัน แต่ว่าเราไปนะก็จะมีของไปแชร์กับเขาด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่นะก็จะเป็นเหมือนกับ community นะคะ ที่คนเอาอาหารเอาเครื่องดื่มมาแชร์กันนะ แล้วก็เรานะคะต้องออกนอกเมืองนะ ตอนนี้อันอยู่ที่เมืองปอร์โตนะคะ ก็นั่งรถไฟใต้ดินออกมาข้างนอกเมืองไม่ไกลมากประมาณ 20 นาที ตอนนี้ก็มาถึงที่อีเวนต์แล้วค่ะ งานอีเวนต์นี้นะคะ จัดโดยกลุ่ม Scout Group นะคะ หรือว่ากลุ่มลูกเสือนั่นเองค่ะ เดบรานะคะ เพื่อนผู้หญิงบราซิลนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นในต้นคลิปเนี่ย เขาอยู่ในกลุ่มลูกเสือกลุ่มนี้นะคะ แล้วก็ชวนแอนกับฮาซานนะมาร่วมงาน เป็นงานเล็กๆนะคะ ที่จัดได้แบบอบอุ่นมากๆเลยนะ แต่ละคนนะคะก็เอาอาหารเอาขนมเครื่องดื่มนะคะ มาแชร์กัน มีทั้งผู้สูงอายุ มีทั้งเด็กนะคะ แล้วก็วัยรุ่นวัยกลางคนนะมารวมตัวทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วอีเวนต์นี้นะคะจะสมบูรณ์ไม่ได้ถ้าไม่มีเกาลัดค่ะ ที่เห็นนี่ก็คือเกาลัดแบบเป็นกระสอบเลยนะคะ เขาก็จัดนะคะให้คนมาคั่วเกาลัดกันตรงนี้เลยนะ แล้วก็ฟรีนะคะ สามารถมาหยิบทานได้เลยนะ กลิ่นควันนี่หอมฟุ้งกระจายไปทั่วงานเลยค่ะ แล้วอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือความน่ารักของคนที่นี่ค่ะ มีน้ำใจนะคะ คอยเดินเข้ามาถามไถ่ตลอดนะ แล้วก็เอาของกินหยิบยื่นให้แอนกับฮาซานตลอดเลยค่ะ คือมันน่ารักมากๆนะ แล้วก็เกาลัดอร่อยด้วยนะคะ แถมน้องหมาก็น่ารักด้วยค่ะ เดี๋ยวแอนจะให้เพื่อนๆดูนะคะว่ากิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้าง คนที่นี่น่ารักอย่างที่แอนบอกไหมล่ะคะ ออกมาเต้นรำกันสนุกสนานนะ นี่คือแบบทุกเพศทุกวัยนะคะ สามารถร่วมจอยกันได้หมดนะ แล้วอันนี้นะคะก็เป็นพิธีตอนเย็นนะ เพื่อนของแอนค่ะ ได้รับเลื่อนขั้นนะคะ เป็นหัวหน้ากลุ่มนะคะ ดูแลลูกเสือชั้นประถมวัยค่ะ ก็เป็นบรรยากาศน่ารักมากๆนะ ได้รับผ้าพันคอนะคะ ดีใจแล้วก็ภูมิใจแทนเขาด้วยนะคะ ก็นี่เป็นบรรยากาศสนุกๆที่แอนเอามาฝากกันค่ะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย เจอกันใหม่วิดีโอคลิปหน้านะคะทุกคน